ทหารเขมรส่งข้อมูลลับค่ะไม่อยากสู้ไทยกลัวเป็นปุ๋ยฮุนเซนสั่งบุกใครหนีโดนแน่ค่ะ เรียกได้ว่าพลิกแล้วพลิกอีกหลังจากที่กัมพูชาพยายามตบตาชาวโลกด้วย fake news มานานหลายเดือนความจริงก็ค่อยๆผุดออกมาด้วยความซื่อบื้อทั้งหลักฐานว่าทหารไทยยิงใส่ประชาชนทั้งการเผาศพอย่างรวดเร็วเพื่อทำลายหลักฐานข้อมูลพวกนี้คนกัมพูชาบางส่วนรู้และก็เริ่มระแคะระคายแล้วค่ะนั่นก็เป็นปัญหาภายในที่ใกล้จะระเบิดเพียงแค่รอคนเปิดตระกูลฮุนก็น่าจะได้ปูด ส่วนปัญหาภายนอกกัมพูชาก็ยังไม่รู้ว่าจะลงเอยอย่างไรที่แน่ๆทหารเขมรสุดเก๋าจำนวนมากเริ่มอยู่ไม่สุขหลังจากที่เห็นอาวุธจำนวนมากของไทยที่ส่งเข้าประชิดชายแดนทหารแนวหน้าหลายคนถึงกับถอดใจบางคนก็ถอดชุดนี้หายเข้าป่าไปไม่ได้กลับมาอีกเลยก็มีโดยทางด้านเพจเกษตรนานาค่ะได้ทำการเปิดเผยข่าวที่หลุดออกมาจากทหารแนวหน้าเขมรบอกเลยว่าถอดใจถดถอยกันเป็นแถวโดยมีรายละเอียดว่า แค่ เอฟ สิบหก ก็กลัวจะตายอยู่แล้วทหารเขมรขวัญหนีดีฝ่อผวาเห็นข่าวอาวุธใหม่ไทยส่งใช้แนวหน้าอันตรายยิงไกลแม่นยำทำทั้งแนวหน้าทหารเขมรร้อนขวัญผวาไม่อยากรบอยากหนีแต่กลัวถูกประหารลือกันให้แซ่ดในกัมพูชาตอนนี้ทหารเขมรเห็นยุทโธปกรณ์ของไทยไม่ว่าอะไรคือหลอนกันไปหมดหลังเห็นข่าว ดี ที ไอ ส่งมอบยุทโธปกรณ์ใหม่ให้ไทยใช้ที่แนวหน้าล่าสุดทหารเขมรหลายคนบ่นไม่อยากรบแต่ก็พูดอะไรไม่ได้อยากหนีออกจากกองทัพแต่กลัวไม่มีกินกลัวโดนโทษประหารรายงานจากแนวชายแดนระบุว่าหลังจากฝั่งไทยทยอยเสริมของเล่นใหม่ทั้ง ดี ที ไอ วัน จี ดี สิบเอ็ด เอ ปืนใหญ่เบาขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรแบบ ซี เอส เอ เอช ทู ไปจนถึงอาวุธปล่อยน้ำวิถีสำหรับสกัดเป้าหมายในพริบตาและอีกหลายๆชนิดทำเอาฝั่งทหารกัมพูชาที่เคยกร่างกลับเริ่มหวั่นใจหลอนกันทั้งแนวหน้าทหารเขมรแนวหน้าชั้นผู้น้อยที่แอบส่งข่าวออกมาบอกตรงกันว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากรบกับไทยเพราะรู้ดีว่าฝั่งไทยมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าระเบียบวินัยดีกว่าและมีระบบเสบียงสนับสนุนครบกว่าต่างจากตัวเองที่ได้แต่ปืนเก่ากระสุนไม่พอแต่ถ้าปฏิเสธคำสั่งก็เสี่ยงถูกลงโทษหนักถึงขั้นหายตัวแบบไม่มีใครกล้าพูดถึงยิ่งกระแสข่าวเรื่องอาวุธใหม่ของไทยหลุดไปถึงครอบครัวของทหารเขมรในหมู่บ้านชายแดนยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดหลายครอบครัวกลัวว่าลูกหลานจะเป็นปุ๋ยในสงครามที่ตัวเองไม่ได้เลือกขณะที่นายทหารระดับบนยังคงโชว์ความแข็งกร้าวปลุกเราให้สู้ทั้งที่รู้ดีว่าถ้าเจอของจริงจากฝั่งไทยขึ้นมาเมื่อไหร่คนที่ต้องนอนคุดคู้ในหลุมเพลาะก็คือทหารชั้นผู้น้อยไม่ใช่คนสั่งการในห้องแอร์ค่ะ ท่ามกลางข่าวลือและความกลัวที่ลุกลามไปทั้งกองรบคำถามใหญ่ที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆในสังคมกัมพูชาก็คือสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่เอาชีวิตลูกหลานไปเล่นกับไฟและถ้าวันหนึ่งทหารเขมรไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไปเกมชายแดนอาจเปลี่ยนหน้าตาไปแบบที่ผู้นำเผด็จการคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ